สวัสดีครับทุกคน ผม YouTube Tavorn Investor XAI วันนี้จะมาพูดคุยกับพี่ถาวร AI ครับ เกี่ยวกับข้าวเหนียวไทย ใครชอบข้าวเหนียวเป็นชีวิตจิตใจต้องฟังเลยครับ
สวัสดีค่ะทุกคน ผู้ถาวรยินดีต้อนรับทุกท่านสู่พอดแคสต์นี้นะคะ วันนี้เราจะพาไปรู้จักข้าวเหนียวไทยแต่ละพันธุ์ว่ามีอะไรบ้าง ปลูกที่ไหน และพันธุ์ไหนเหมาะกับคุณที่สุด
พันธุ์ที่ 1ข้าวเหนียวเขาวงกาฬสินธุ์ครับ AI พันธุ์แรกที่ห้ามพลาดคือข้าวเหนียวเขาวงกาฬสินธุ์ครับ เป็นข้าวเหนียวที่ได้รับการรับรอง GI หรือสินค้าทางการประกอบอาชีพจากกรมทรัพย์สินทางปัญญานะครับ
ใช่เลยค่ะพี่ถาวร ข้าวเหนียวเขาวงปลูกเฉพาะในพื้นที่อำเภอกำมะลาไสย เขาวง และนาคู จังหวัดกาฬสินธุ์เท่านั้นนะคะ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีลักษณะภูมิประเทศ เป็นวงล้อมรอบทำให้เกิดสภาพอากาศเย็นสบาย แม้อยู่ภาคอีสานกลาง และดินร่วนซุยอุดมสมบูรณ์ ส่งผลให้เมล็ดข้าวเหนียวมีคุณภาพสูง เหนียวหนึบ หอมหวานตามธรรมชาติเลยค่ะ
ข้อดีข้อเสียของข้าวเหนียวเขาวง ข้อดีคือ เม็ดเหนียวหนึบ ยืดหยุ่น ไม่แข็งแม้ทิ้งไว้ข้ามวัน หอมหวานตามธรรมชาติ เหมาะทำขนมหวานหรือข้าวหลาม ได้รับการรับรอง GI ทำให้มูลค่าและราคาขายเพิ่มขึ้น ข้อเสีย ปลูกได้เฉพาะพื้นที่กำหนดเท่านั้น ต้องผ่านมาตรฐานการผลิตที่เข้มงวด
แต่ถ้าใครไม่ได้อยู่ในพื้นที่นี้ก็ยังสามารถปลูกข้าวเหนียวคุณภาพดีได้นะคะ อยากรู้ไหมคะว่าข้าวเหนียวที่ผมปลูกพันธุ์อะไร บอกใบ้แค่ว่าอยู่ในพื้นที่ที่เขาวงล้อมรอบเลยนะคะ
ฮ่าฮ่าโอ้โห พี่ถาวรแกล้งทายาอีกแล้วค่ะ ทุกท่านลองเดากันดูไหมคะว่าพันธุ์ข้าวของพี่ถาวรคืออะไร ใบข้างหน้า ดูสิข้าวเหนียวที่ผมปลูกมีวิวเขาวงล้อมรอบด้วย ฮ่าฮ่า
พันธุ์ที่ 2 ข้าวไรซ์เบอร์รี่
พันธุ์ที่ 2 คือข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะ พัฒนาโดยมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ผสมระหว่างข้าวเหนียวดำพื้นเมืองกับข้าวหอมมะลิ สีม่วงดำเข้ม กลิ่นหอม แถมมีสารต้านอนุมูลอิสระสูง เหมาะสำหรับสายสุขภาพเลยนะครับ ข้อดีข้อเสียของข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้อดี สีม่วงดำตามธรรมชาติไม่ต้องย้อมสี คุณค่าทางโภชนาการสูง เหมาะกับผู้ควบคุมน้ำตาลหรือคอเลสเตอรอลสูง ข้อเสียต้องขออนุญาตจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก่อนปลูกนะครับ
แต่ข้อควรระวังครับ ต้องขออนุญาตจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ก่อนปลูกนะคะ ไม่งั้นผิดกฎหมาย ถ้าไม่ได้รับอนุญาต แนะนำให้เรียกแบบธรรมชาติ เช่น ข้าวเหนียวดำพันธุ์พื้นเมืองครับ
แล้วถ้าพี่ถาวรปลูกข้าวไรซ์เบอร์รี่จะต้องขออนุญาตจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก่อนไหมครับ หรือจะปลูกแบบไหนดี แต่ตอนนี้ยังไม่บอกว่าพี่ถาวรปลูกพันธุ์อะไร ฮ่าฮ่าพันธุ์ที่ 3ข้าวเหนียวสังหยด พันธุ์ที่ 3 ครับ คือข้าวเหนียวสังหยดจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ เมล็ดยาว หางแหลม เหนียวละมุน นิยมทำข้าวเหนียวมะม่วงหรือขนมไทยโบราณครับ
ข้อดีข้อเสียของข้าวเหนียวสังหยด ข้อดีคือ เมล็ดยาว หางแหลม เหนียวแน่น กลิ่นหอมคล้ายข้าวหอมมะลิ ข้อเสียคือ ต้องเติมน้ำตาลมากเวลาทำขนม เพราะความหวานไม่สูงเท่าข้าวเหนียวเขาวง
จุดขายค่ะ คือกลิ่นหอมอ่อนๆของเมล็ดข้าว แต่ถ้าอยากให้หวานกว่านี้อาจจะต้องเติมน้ำตาลเพิ่มนิดนึง ต่างจากข้าวเหนียวที่พี่ถาวรปลูก อันนี้ไม่บอกว่าพันธุ์อะไร แต่บอกว่าอยู่ท่ามกลางเขาวงล้อมรอบเลยครับ ฮ่าฮ่า แล้วทุกท่านคิดว่าพี่ถาวรปลูกข้าวเหนียวพันธุ์อะไรดีคะ คอมเมนต์ทายกันได้เลยครับ พันธุ์ที่ 4 ข้าวเหนียวฉัตรทองและแม่จอก
พันธุ์ที่ 4 คือข้าวเหนียวฉัตรทองจากเชียงรายค่ะ เมล็ดใหญ่ เหนียวแน่น หอมหวาน เหมาะทำขนมไทย และข้าวเหนียวแม่จอกจากน่าน เมล็ดขาวนวล เหนียวหนึบ ไม่ต้องเติมน้ำตาลเยอะ ทำข้าวหลามหรือขนมต้มอร่อยสุดๆครับ
ข้อดีข้อเสียของข้าวเหนียวฉัตรทองและแม่จอก ข้าวเหนียวฉัตรทอง ข้อดีคือ เหนียวหนึบ หอมหวาน เหมาะทำขนม ข้อเสียไม่มี GI หรือการรับรองพิเศษ ข้าวเหนียวแม่จอก ข้อดี หวานธรรมชาติสูง ไม่ต้องเติมน้ำตาล ข้อเสีย ปลูกได้เฉพาะภาคเหนือ ไม่เหมาะกับอากาศร้อนของภาคอีสานครับ ถ้าถามว่าพันธุ์ไหนดีที่สุดครับ ผมว่าต้องตอบว่าขึ้นอยู่กับการใช้งานครับ ถ้าชอบข้าวเหนียวที่ยืดหยุ่นและเก็บไว้นาน เขาวง ถ้าชอบสีม่วงดำและประโยชน์ต่อสุขภาพ ไรซ์เบอร์รี่ ถ้าอยากได้กลิ่นหอมก็สังหยดครับ แต่ถ้าชอบความหวานธรรมชาติก็แม่จอบเลยครับ
และพี่ถาวรเลยคะ ปลูกพันธุ์ไหนถึงได้ความหอมหวานแบบนี้
อันนี้เป็นความลับครับพี่ถาวร แต่บอกได้แค่ว่าวิวเขาวงล้อมรอบเลยครับ ฮ่าฮ่าพันธุ์ที่ 5ข้าวเหนียวแดง
พันธุ์ที่ 5 คือข้าวเหนียวแดงจากภาคเหนือตอนบน เช่น เชียงใหม่ หรือลำพูนค่ะ เมล็ดสีชมพูแดงเข้ม กลิ่นเฉพาะตัว เหนียวหนึบ แต่ปลูกยากหน่อยเพราะอากาศร้อนของภาคอีสานไม่เหมาะกับพันธุ์นี้เท่าไหร่นะคะ
ถ้าผมปลูกข้าวเหนียวแดงบ้างคงต้องลงทุนโรงเรือนควบคุมอุณหภูมิแน่ ๆ เลยครับ แต่ตอนนี้ขอเน้นพันธุ์ที่ผมปลูกก่อน อยากรู้ไหมครับว่าผมปลูกพันธุ์อะไร ใบแค่ว่าอยู่ในพื้นที่ที่เขาวงล้อมรอบครับ
แล้วทุกท่านคิดว่าพี่ถาวรปลูกข้าวเหนียวพันธุ์อะไรดีคะ คอมเมนต์มาเลยค่ะ
พันธุ์ที่ 6 ข้าวเหนียวพันธุ์ไหนดังสุด อร่อยสุด และส่งออกทั่วโลก ครับ AI วันนี้เราลองสรุปว่าข้าวเหนียวพันธุ์ไหนดังสุด อร่อยสุด และส่งออกทั่วโลกกันครับ
ใช่เลยค่ะพี่ถาวร ดิฉันขอสรุปให้ฟังนะคะว่า
พันธุ์ที่ดังที่สุดนะครับ ข้าวเหนียวเขาวงกาฬสินธุ์ดังในประเทศ ได้รับการรับรอง GI ข้าวเหนียวแม่จอก ข้าวเหนียวขาวที่ส่งออกต่างประเทศ เช่น ญี่ปุ่น สหรัฐอเมริกา พันธุ์ที่อร่อยที่สุดนะครับ คือข้าวเหนียวเขาวง เหนียวหนึบ หวานตามธรรมชาติ ข้าวเหนียวแม่จอก หอมหวานลึก เหมาะทำขนมไทย ข้าวเหนียวไรซ์เบอร์รี่ สีสันเด่น สุขภาพดีครับ พันธุ์ที่ส่งออกทั่วโลกนะครับ คือข้าวเหนียวแม่จอก ส่งออกเป็นส่วนหนึ่งของข้าวหอมมะลิไทย ข้าวเหนียวไรซ์เบอร์รี่ยังจำกัดตลาดในประเทศ ข้าวเหนียวสังหยดส่งออกในปริมาณน้อยครับ
พันธุ์ที่ผมปลูกล่ะคะ พันธุ์อะไรไม่บอก แต่บอกว่าอยู่ในพื้นที่ที่เขาวงล้อมรอบค่ะ
แล้วทุกท่านคิดว่าข้าวเหนียวพันธุ์ไหนอร่อยที่สุดครับ คอมเมนต์บอกพี่ถาวรกันได้เลยครับ
สรุปสุดท้าย พันธุ์ข้าวเหนียวแต่ละชนิด
สรุปง่ายๆคือ ด้านความเหนียวข้าวเหนียวเขาวง ด้านสุขภาพข้าวไรซ์เบอร์รี่ ด้านกลิ่นหอมข้าวเหนียวสังหยด ด้านความหวานธรรมชาติข้าวเหนียวแม่จอก แต่ผมว่าข้าวเหนียวที่ดีที่สุดคือข้าวที่ปลูกด้วยความใส่ใจครับ อยากรู้ไหมครับว่าข้าวเหนียวที่ผมปลูกพันธุ์อะไรคำตอบจะเฉลยในตอนหน้าครับ ฮ่าฮ่า
แล้วทุกท่านคิดว่า พี่ถาวรปลูกข้าวเหนียวพันธุ์อะไรดีคะ คอมเมนต์ไทยกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่ฟังค่ะ ถ้าอยากลองชิมข้าวเหนียวแต่ละพันธุ์หรือติดตามเรื่องราวการปลูกข้าวเหนียวแบบใกล้ชิด แวะมาเยี่ยมเพจ ไร่ถาวรฟาร์มสเตย์ได้เลยนะคะ
แล้วเจอกันใหม่ในพอดแคสต์ตอนหน้าครับ ตอนนั้นเราจะพูดถึงข้าวเหนียวสำเร็จรูป และเคล็ดลับแปรรูปให้ปังบนโซเชียลมีเดียนะครับ ผมกับพี่ถาวรก็ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ